สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเย่หรือว่าภรรยาพนมกรเองนะคะ วันนี้น้องเย่ก็จะพาทุกคนไปหาหน่อไม้กันนะคะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันออกกันหรือยัง เพราะว่าฝนก็ตกดีนะคะ เราก็จะมาหาซิว่ามันมีหรือยัง เพราะช่วงนี้ไม่มีอะไรกินเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ก็มาคนเดียวด้วยนะคะ จะไปดูซิว่ามันมีหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นสวนอะโวคาโดของอาเขานะ อุ้ย ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะ เราต้องรีบแล้วนะคะ วิ่งเลย นี่นะคะ พวกนี้เลย ดูสิ มันออกไหม มันก็ออกนะ แต่ต้นเล็กอยู่ มันยังเล็กอยู่เลยนะคะ เฮ้ย ต้องไปหาอันใหญ่ๆหน่อยนะ จะได้พอกิน อุ้ย หาก่อนนะ เอาสองต้นนี้เลยหรือเปล่า สองต้นนี้เลยเนาะ ได้แล้วนะคะ หน่อใหญ่มาก ไม่มีผัวก็ต้องเหนื่อยนะคะ ถ้าพี่พนมกรอยู่เนี่ย อันนี้นี่ งานของพี่พนมกรอย่างเดียวนะคะ นั่งดูอย่างเดียวนะคะ วันนี้พนมกรก็ ไปเกณฑ์ทหารนะคะ เราก็เลยมาทำได้คนเดียว เราก็เลยมาทำคนเดียวนะคะ เอาแค่สามหน่อก็พอแล้วนะคะ กินไม่หมดแล้ว กลับกันเลยนะคะ ฝนก็ตกหนักด้วยนะคะ ตอนนี้ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะตอนนี้ฝนก็ตกหนัก ขอปิดกล้องก่อนนะคะ ตอนนี้ฝนก็กำลังเอาหนักเลยนะคะ ไม่เห็นภูเขาแล้วนู่น ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไงนะคะ เอากันใหญ่เลยตอนนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่ฝนตกเสร็จนะคะ มันก็จะมีก้อนเมฆลอยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นภูเขาที่ใหญ่แล้วก็สูงมากนะคะ ตอนนี้คือเมฆเขาบังหมดแล้วนะคะ วิวสวยมากค่ะ สดชื่นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานวันนี้นะคะ ไอ้สามหน่อก็พอกินไม่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างก่อนนะคะ ค่อยกลับบ้านกัน หรือว่าจะไปเก็บข้าวโพดหวานก่อน เก็บข้าวโพดหวานก่อนนะ แล้วก็ค่อยกลับบ้านนะคะ แต่หนูขออนุญาตเอาไปล้างก่อนนะคะ ก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเดินทางไปดูข้าวโพดหวานของอาเขาว่าหมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดก็จะเก็บสักสองสามลูกเอาไปให้น้องของพระนมกรกินนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แม่ฝากนะคะ แม่ฝากให้มันดูด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วแต่หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่ได้กินแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร มาช้าเกินไปไง เมื่อวันนั้นอาเขาก็บอกว่า ถ้ากินก็มาเก็บเองเลย มัวแต่ลีลาไม่มาเก็บเลยนะคะ อาเขาคงเก็บไปขายหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัดไปเลี้ยงวัวด้วยนะคะนี่ ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยซื้อเอานะคะ <laughs> มาช้าไง มัวแต่ลีลา เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวฝนก็จะตกอีกแล้ว แต่ฝั่งนี้คือพระอาทิตย์ก็ออกแล้วนะคะ สวยมาก วิวสวยมาก กลับบ้านกันเลยนะคะ ทางก็ค่อนข้างที่จะเละนะคะ ก็ค่อยๆไปนะคะ โอ้ย โอ้ย ลึกด้วยนะคะ ไปยังไงอุ้ย อุ้ย ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จะเตรียมหม้อเตรียมไฟต้มเลยนะคะ เดี๋ยวเราล้างอีกรอบนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปต้มนะคะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ
三个颜色。
อืมเรา不要就行了。วันนี้ก็มีเด็กมันรบกวนหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ขออภัยด้วยนะคะ
来讲讲讲。
นี่เราก็ต้มเลยนะคะ ไม่ต้องรอเลย ก็ระหว่างรอหน่อไม้ของเราสุกนะคะ น้องเย่ก็จะพาทุกคนไปชมรอบๆบ้านว่าวิว รอบๆบ้านให้ทุกคนได้ดูนะคะ ได้ดูได้ชมด้วยนะคะ ก็จะให้ทุกคนฟังเสียงจักจั่นแมลงอะไรพวกนี้ร้องนะคะ ตอนนี้ลูกเงาะก็กำลังออกผลเลยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ออกผลเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าเวลาตอนสุกนี่มันจะร่วงหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ปีที่แล้วนี่ยังไม่ออกนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกเลย เป็นปีที่ออกเยอะด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นวิวรอบๆบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูหมูของแม่นะคะ ตอนนี้มันโตยังอ้วนหรือเปล่า นี่เลยของหมู นี่ อีกตัว ตัวเล็กเนี่ยจะเป็นผู้ชายนะคะ ส่วนตัวใหญ่นี่จะเป็น ตัวแม่หรือเปล่า ใช่ ตัวแม่ อันนี้ก็จะเป็นลูกของมันนะคะ ตอนแรกมันคลอดได้หกตัว แต่ว่า คลอดในช่วงที่ฤดูหนาวนะคะ น้องก็เลยตุยหมดเลยนะคะ เหลือแค่สองตัวนะคะ แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นตัวผู้ ตัวใหญ่มากตัวนี้ อายุสองปีแล้วนะคะ ตัวใหญ่มาก ตอนนี้หน่อไม้ของเราก็สุกเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาหั่นเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็จะเอาไปผัดกินเย็นนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย หั่นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดกับไข่นะคะ
ตั้งเต็มที่
ตอนนี้เราก็ผัดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เลย
เมื่อกี้ลืมถ่ายเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยลืมถ่ายเลย อันนี้ก็รสชาติก็ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้เราก็ตักไปกินได้เลยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะในบ้านนี้มันมืด ขออภัยความมืดด้วยนะคะ เสร็จแล้ว หน้าตาออก หน้าตาของมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ากิน น่ากินแบบนี้เลย
หมด หน้าตามุดไต่เช้าจ้า
มากินข้าวกันค่ะทุกคน
โอ้อุน่า โอ้น่า nó tê tàng lô tay tàng tê ta theo nó nó lô ờ nó có thằng mà muốn tê sau cháu nó nè nó tiếc từ không á Thầu đá. À, ha. Cái bút ra. Ha không nó. Nó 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 phải không bút ra không nó nó sao bút ra. À, sợ quá bên kia cây luôn. Ờ, có bên kia cây đâu quá. Ừ.
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ
Wow, cha của cái trẻ đỏ vậy, của cái lớn lớn trẻ đỏ, của cái của cái là.
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจไปทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย